ขั้นตอนแรกนะครับมาแล่เนื้อหมูกันเลยครับเพื่อนๆหมูสะโพก500 กรัม เราก็จะแล่เนื้อหมูให้เป็นแผ่น เป็นแผ่นๆนะครับ เราจะแล่เนื้อหมูออกมาแล้วก็แบะให้เป็นแผ่น กว้างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลงมีดครั้งแรกนะครับไม่ต้องตัดให้เนื้อหมูขาดนะครับแบะเขาออกมานะครับให้แบะออก นะครับ แล้วก็ลงครั้งที่2ตัดเขาขาดเลยครับ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราแล่เนื้อหมูเสร็จนะครับก็นำเขามาทุบนะครับทุบให้เขาแบนๆนะครับเพื่อนๆถ้าเรามีค้อนทุบเนื้อหมูก็ใช้ค้อนทุบเนื้อหมูได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับใครไม่มีก็ใช้สากก็ได้ครับเพื่อนๆ ทุบให้เขาเนื้อแบนๆบางๆนะครับไม่ต้องทุบให้เขาจนเนื้อเละนะครับเพื่อนๆ ก็ทุบประมาณนี้ครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาฉีก ขนมปังให้เป็นชิ้นเล็กๆกันเลยครับเพื่อนๆเพื่อจะนำไปคลุกกับเนื้อหมูของเรานะครับ ขนมปังนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเกล็ดขนมปังสำเร็จรูปก็ได้นะครับหรือถ้าชอบให้ความนุ่มและความหอม กับเนื้อหมูของเรานะครับก็ใช้เป็นขนมปังแผ่นก็ได้นะครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อน ขั้นตอนนี้นะครับมาผสมไข่เพื่อเตรียมไว้ชุบเนื้อหมูกันเลยครับไข่ไก่3ฟองแล้วก็ตีไข่ไก่ให้แตกนะครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราตีไข่เข้ากันนะครับไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับนำเนื้อหมูของเรานะครับที่หั่นเป็นชิ้นนะครับมาห่อชีสกันเลยครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นชีสก้อนนะครับเพื่อนๆ ห่อไว้นะครับ เมื่อเราห่อหมูกับชีสเสร็จนะครับให้เรานำหมูของเราที่ห่อชีสนะครับมาชุบกับไข่เลยนะครับที่เราตีส่วนผสม ไว้นะครับชุบไปเลยครับเพื่อนๆ และเมื่อเราชุบเสร็จนะครับให้เราไปชุบกับ เกล็ดขนมปังของเรานะครับ นำหมูที่เราชุบไข่นะครับมาชุบเกล็ดขนมปังเลยครับ ชุบหนาๆเลยนะครับ กดแผ่นขนมปังนะครับกดเกล็ดขนมปังไปให้ทั่วตัวเนื้อหมูของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ นำเขาไปพักไว้เพื่อรอทอดนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับนำหมูของเรามาทอดเลยครับเพื่อนๆเราก็จะทอดกันที่ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ ทอดเขาให้เหลืองกรอบเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูหมูทอดกรอบชีสทะลักนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาหั่นดูชีสข้างในกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเวลาทานนะครับก็ทานกับน้ำซอสมะเขือเทศนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับเพื่อนๆก็จัดเสิร์ฟนะครับ น้ำใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศนะครับเพื่อนๆโรยๆไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ก็ ชีสเยิ้มๆเลยครับเพื่อนๆ ก็อร่อยกรอบนุ่มนะครับ เมนูนี้เพื่อนๆสามารถไปทำกินกันในครอบครัวนะครับเป็นอาหารยามว่างได้นะครับเมนู หมูทอดกรอบชีสทะลักนะครับ สามารถทำกินกันได้เลยครับเพื่อนๆวันนี้ผมขอตัวรับประทานก่อนนะครับสุดยอดจริงครับเมนูนี้